เมนูบ้านสวนวันนี้มื้อเช้าครับ ป่นปลาครับ ป่นปลาสูตรร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวคอยดูว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับตอนนี้ ป่นปลาดุกครับ ต้มใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยรอให้สุกแล้วก็จะ ไปป่น อ่ามาแล้วเมนูบ้านสวนครับ เมนูมื้อเช้าบ้านสวน ป่นปลาครับ ป่นปลาสูตรร้อยเอ็ด กำลังโขลกพริกครับ พริกไปคั่ว คั่วหอมกระเทียม คั่วหอมกระเทียมครับแต่โขลกพริกก่อนให้ละเอียดก่อน ป่นปลาสูตรร้อยเอ็ดครับ ปลาดุก ต้มใส่น้ำปลาร้า แล้วก็มาโขลก ใส่มะกอก ออกเปรี้ยวนิดหน่อย
เปรี้ยวหวาน
ทำให้เด็กๆกินแล้วติดใจ
มะกอก
เครื่องเคียงครับผักกระโดนผักกระแยง มันปู ผักกระเดาครับ แล้วก็ ผักนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับ เมนูเด็ดบ้านสวน มื้อเช้าครับอ่าพริกละเอียดแล้ว ใส่กระเทียมหอมที่คั่วนะครับ
อันนี้ปลาที่จะป่น
อืม โขลกให้ละเอียดก่อน ป่นปลาสูตรร้อยเอ็ดครับ เด็กๆบอก พ่อทำให้กินหน่อยติดใจ ขออีกรอบ เสน่ห์บ้านสวนครับมาที่ไรอากาศดีครับ ของกินเยอะผักสวนครัว เก็บตามรั้วนะครับตามในสวน ไม่ต้องซื้อครับ ปลา
อย่าลืมตะคีมันออกนะ
เรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อปลาลง ปลานี่ต้มกับน้ำปลาร้า อยู่บ้านสวนครับปลาก็เลี้ยงเองครับ ครีบนี้จะมีก้างหน่อย
ดึงคีบมันออกก่อนกะ
ครับครับ
แล้วก็ขูด
อ๋อครับ สองตัวก็อิ่มทั้งครอบครัว สมัยก่อน หากับข้าวยากก็ ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ อิ่มทั้งครอบครัว ใส่เนื้อครับ ใส่ก้างออกก่อน เอาเนื้อปลาใส่แล้วก็โขลกครับ โขลกเข้ากับพริก กระเทียมหอมแดง ที่เขาโขลกร่วมกันครับ ให้ละเอียด ดูหน้าตานะครับ
อ่ะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย โอ้โหน่ากิน
อ่า ร้อยก็น้ำซุปลงไป น้ำซุปต้มปลาครับ มีใส่หน่อยใส่หลายก็ได้ แล้วแต่ จะเอาข้นหรือว่าข้นครับ อืมพอดีเลย
ปรุงรสยัง
กะพอดีเลยยังครับ ยังไม่ปรุงรสนะครับ อันนี้ ต้นหอม
ต้นหอม ต้นหอมผักชี
ผักชี ใส่ลงไป ใบมะกรูดนี่ใส่กับน้ำซุปนะครับไม่ได้ใส่ในนี้ครับ
อ้าวชูรสนิดหน่อย
ปรุงรส ปรุงรสนิดหน่อยชูรส ถ้าใครชอบเผ็ดก็ พริกป่นลงไปอีกได้
โอ้ยอย่าเยอะนะเค็ม เค็มน้ำปลาร้า
ลืมชิมดูก่อนเนาะ จะไม่มีปัญหาถ้าเค็มเราเติมน้ำเข้าไปได้ ชิม อืม โอเคแล้วครับ กับตอนสุดท้าย ใส่มะกอกครับ
มะกอก
ใส่ไปทั้ง เม็ดทั้งลูกนะครับเปลือกมันกินได้
มะกอกมะกอก อ่า
นี่ สูตรละเอียดครับ
โอเคหมดแล้ว
แน่นอน อืม ข้าวหมดเป็นหม้อแล้วมั้งวันนี้ อร่อยครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ พอแล้ว โอเคแล้ว
สารจำ ทางเหนือเขาเรียกจำ สารถักได้สองข้างแล้วมาประกบกัน
ใช้ทำยกยอเอาปลาใช่ไหม
ใช่
อันนี้เขาจ้างเหรอครับ
เขาจ้างทำ นี่เอาปลาตัวใหญ่ ตาจะใหญ่
อ๋อ ตาห่าง
เอาปลานิลปลา ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะปลาบึกอะไรเงี้ย เอาผ้าเอาไหมลีมาทำ
อ๋อ
ปลาตัวใหญ่ๆนี่
ตาห่าง ทำขายเหรอผืนเท่าไหร่นี่
ศอกละร้อยอ่ะ
สองละร้อยอ๋อรับออ
เก้าร้อย
รับออเดอร์มา
อ่า
แล้วก็มานั่งทำ
มานั่งทำ
โอเค
ศอกละร้อย ตีเป็นค่าฝ้ายไปห้าร้อยอ่ะค่ามือสี่ร้อยบาท เก้าร้อย
เก้าร้อย
ตามศอกอ่ะ ราคา ศอกละร้อย
เราซื้อเอง
ถ้าเป็น
ซื้อมาถักเองใช่ไหม
ใช่เราซื้อมาถักเองเลยเขาสั่งถึงซื้อมา
อ๋อ
ถัก
ซื้อมาทำ
เออฝ้ายมันแพง มันเหนียวอ่ะ กรรไกรตัดไม่ขาดเลยอ่ะ
ก็เป็น เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านสวนอีกอย่างครับ
สารยกยอ
สารยกยอ
ทางอีสานเขาเรียกอะไรนะ สะดุ้ง
ก็ยกยอเหมือนกันนะยกยอยก
บางที่เขาเรียกสะดุ้ง
เรียกอ่าสะดุ้งแล้วมันก็ยกยอ
ก้นผัก
สูตรสูตรปุ๋ยหมักบ้านสวนพะเยาทำไงบ้าง
มี มีไข่ ส่วนผสมมีไข่ไข่ไก่สองใบ เอ็มร้อยเอ็มร้อยสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำซาวข้าวนี่กี่ลิตรเนี่ย ประมาณ
น่าจะ ห้าลิตรหรือเปล่า
อืม
ห้าลิตรได้ครับ
ห้าลิตร แล้วก็ ผงชูรสสามช้อนโต๊ะ
อืม
เอามาตีกะปิกะปิประมาณห้าช้อน
อืม
ห้าช้อนห้าช้อนโต๊ะแล้วก็เอามา ผสมกับน้ำซาวข้าวแล้วตีให้เข้ากัน แล้วเอามาลงคนอย่างนี้พ่นได้เลย
มันยังไงทำให้ผักทำให้ผักงาม
เสร็จ ง่ายๆทำแบบง่ายๆ ผักนี่โอ้พ่นไปนะสักสามวันนี่เขียว
อ่า โอเคโอเค
เราจะใช้ ฮอร์โมนสูตรเราเอง
อ่า
แบบฆ่าแมลงก็ เอาน้ำส้มควันไม้ มาผสมยาสูบ ยาสูบนี่นะยาขืนๆเนี่ย
อืม
นำมาแช่
ยาเส้น
ยาเส้นนั่นแหละเออ
อ่า
แล้วก็เอามาหมักน้ำประมาณห้าลิตรเหมือนกันทำไว้ทำมาจากที่เขาเผาถ่านที่มันหยดมาเป็นหยดหยดนี่
อืม
นี่มาลงมาถ่ายตรงนี้ อันนี้คือเป็นน้ำส้มนี่ทำเสร็จแล้ว
นะ อืม
ผสมเสร็จแล้ว
เอาไว้พ่น พ่นฆ่าแมลงเหรอ
ฆ่าแมลงไล่แมลงแมลงจะไม่มาเกาะ
อืม อืม
ตอนเย็นมาจะพ่นไว้เพราะแมลงลงกินตอนเย็น
อืม
อืม ใส่ป๊อกกี้พ่นเล็กนิดๆให้มันเหม็น
อ๋อ
มันเหม็นควันไฟอ่ะ
อืมสาบ
ที่เขา ใช่
สาบควันไฟแมลงก็ไม่ลง
ใช่ ไม่ลง
โอเค
น้ำส้มควันไม้
ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
นี่มีคนฟ้องว่าตั๋วอยู่นี่ โอ้ย แมวผ้าห่มมาฮื้อตัวอี้ ทำไมมานอนในรถ บ้านก็มี หืม ไหนทำไมมานอนในรถ มาหิวข้าวกะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ ลุงเริญป้านึก Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลุงเริญป้านึก Channel พศพอเพียงครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ